สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Magrood จะมาอธิบายถึงที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมถึงมีการออกกฎมาใหม่นะคะแล้วก็มีการปรับระดับเงินเดือนของคนที่จะขอใบอนุญาตทำงานมาทำงานที่สวีเดนนะคะข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับคนไทยที่จะทำใบอนุญาตทำงานนะคะ ให้คนจากเมืองไทยมาทำงานที่สวีเดนนะคะส่วนคนที่มาในฐานะที่ย้ายติดตาม สามีหรือภรรยามาเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ Magrood อยากจะให้ฟังเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเราทางอ้อมด้วยนะคะคือว่าที่มาที่ไปของนโยบายตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็มาจากนโยบายที่พรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็พรรค เอส ดี เนี่ยเขาได้ทำร่วมกันนะคะที่เขาเรียกกันว่า Tidöavtalet นะคะ Tidöavtalet Överenskommelse för Sverige นะคะก็คือสัญญาของ Tidö นะคะข้อตกลงสำหรับประเทศสวีเดนระหว่างนี้ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ Magrood ไม่ทราบว่าจะไลฟ์สั้นหรือยาวนะคะแต่อยากจะให้อ่าจะทำความเข้าใจกันนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ Magrood ทำคลิปสั้นเยอะพอเป็นคลิปสั้นแล้วเนี่ยนะคะโอกาสที่มันจะอธิบายที่มาที่ไปมันไม่มีใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดเยอะนะคะซึ่งจริงๆการทำคลิปสั้นเนี่ยมันไม่ใช่จริตของ Magrood นะคะเวลา Magrood เล่าอะไรที่ต้องการเล่าให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเหมือนนะคะเวลา Magrood สอนหรือว่าเล่าอะไรก็คือเหมือนกับจะแบบต่อจิ๊กซอว์ให้ดูทั้งหมดทั้งให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะแต่การทำคลิปสั้นๆเนี่ยนะคะมันเหมือน Magrood เอาจิ๊กซอว์มาให้แค่ทีละชิ้นทีละชิ้นซึ่งถ้าคนที่ไม่มีพื้นมาก่อนเนี่ยนะคะก็อาจจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยังไงช่วยแชร์ไปด้วยนะคะอาจจะ Magrood จะพยายาม อธิบายให้เห็นที่มาที่ไปนะคะว่าเอ๊ะทำไมทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะคะมีหลายคนนะคะพอได้ข่าวมาว่าการจะขอวีซ่าทำงานหรือใบอนุญาตทำงาน Arbetstillstånd เนี่ยนะคะทางสวีเดนเขากำหนดว่าเงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยนะจะต้อง อย่างน้อยอย่างน้อย สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆ Magrood จำยอดไม่ได้นะคะแล้วคนไทยที่อยู่สวีเดนหลายคนก็แบบ มีอารมณ์ค่ะว่า ไม่จริงไม่ได้หรอกคนอยู่ที่นี่ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยทำไมถึงไม่ให้คนที่นี่เยอะกว่านี้นู่นนี่นั่นมาฟังกันค่ะว่าเพราะอะไรนะคะมาฟังกันระหว่างนี้ช่วยแท็กเพื่อนมาดูด้วยนะคะแท็กเพื่อนมาดูแท็กเพื่อนมาฟังกันด้วยค่ะโอเครู้ไว้นะคะจะได้ตื่นตัวหมายความว่าอย่างไรเพราะว่าอ่า อาจจะไม่แชร์ก็ได้นะคะเดี๋ยว Magrood เอาไปเท่านี้ก่อนแท็กเพื่อนมาดูมาฟังนะคะโอเคที่มาที่ไปของกฎที่เขาเปลี่ยนบ่อยๆช่วงนี้เปลี่ยนทีทีเพราะว่า มันเป็นรัฐบาลใหม่นะคะ แล้วที่นี่มันก็คืออยู่ สี่ ปีใช่ไหมคะ อยู่ สี่ ปีโดยปกติจะอยู่ครบนะคะ ถ้าผลงานดีเข้าตากรรมการ กรรมการนี่คือประชาชนนะคะ ถ้าผลงานดีเข้าตาประชาชนเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสรับเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เขามีเวลา สี่ ปี เขาก็เลยแบบเร่งทำนโยบายนะคะ เร่งทำให้มันเห็นผลนะคะ ซึ่งมาดูที่ The of Toilet Magrood เคยแปลให้ฟังก่อนหน้านี้แล้ว ขอบคุณมากค่ะที่สนใจ Magrood ดีใจมากนะคะ เพราะว่าพอทำคลิปสั้นๆแล้วเห็นว่าบางคนเนี่ยมีอารมณ์นะคะ มีอารมณ์ โอเค มาดูที่มาที่ไปนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่หน้า สามสิบห้า ของ Tidöavtalet เลยนะคะ คือว่าสัญญา Tidö เกี่ยวกับเรื่องเขามีนโยบายด้านต่างๆ แล้วหนึ่งในนโยบายที่เขาทำข้อตกลงกันก็คือเรื่องการรับคนเข้าเมือง นโยบายการย้ายถิ่นฐานนะคะ ที่เขาเรียกว่า Migrationspolitik Migrationspolitik แล้ว målet är วัตถุประสงค์เป้าหมายของเขาเขาบอกชัดเจนเลยคือ skapa ett paradigmskifte i synen på asylmottagande ข้อแรกเลยเนี่ยนะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนระบบล้างระบบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการรับผู้ลี้ภัย โอเค อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับคนไทยเท่าไหร่นะคะ แต่คาดว่าคนไทยหลายคนที่เลือกพรรคนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเพราะว่าอยากจะไม่อยากให้มีคนลี้ภัยเข้ามาเยอะ แต่มาดูข้อต่อไปค่ะนะคะ มันเหมือนหยิกเล็บเจ็บเนื้อนะคะ อันนี้ขออนุญาตแปลไปด้วยแล้ววิเคราะห์ให้ฟังไปด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่วิเคราะห์หลายคนก็จะไม่เข้าใจที่มาที่ไปไม่เข้าใจภาพรวมนะ ข้อหนึ่งคือเขาต้องการจะล้างระบบหรือระบบเกี่ยวกับเรื่องการรับผู้ลี้ภัย เขาก็ว่าไปอันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับคนไทยเท่าไหร่นะคะ ไปดูส่วนที่เกี่ยวกับคนไทยคือ ข้อต่อไปเขาบอกว่า att migrationspolitiken i övrigt ska vara ansvarsfull ไอ้คำว่า i övrigt แปลว่าอื่นๆ หมายความว่าไม่ได้กระทบกับผู้ลี้ภัยเท่านั้น กระทบกับคนต่างชาติอื่นๆด้วยชนิดอื่นๆด้วย แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าอยากให้ไลฟ์ต่อเรื่องชนิดของการขอวีซ่า เดี๋ยวเขียนเขียนคอมเมนต์มาให้ Magrood ทีนะคะว่าต่อนะคะ ไม่อย่างนั้น Magrood จะทำไลฟ์ใหม่ โอเคนะ ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญอื่นๆ เราคนไทยอยู่ในข่ายอื่นๆนะคะ เขาต้องการให้เป็นยังไง เขาต้องการให้ ansvarsfull คือจะต้องรับผิดชอบ เมื่อก่อนมานะ มาอยู่แล้วครบเวลา ก็สามารถที่จะทำวีซ่าถาวรได้ สามารถที่จะขอสัญชาติได้ โดยไม่ไม่ไม่ได้มีแบบเงื่อนไขข้อเรียกร้องอะไรเลยนะคะ อยู่ให้มันครบเวลาเท่านั้นนะคะ แต่ในอนาคต ในอนาคตนะคะ จะมีการ จะมีการบังคับนะคะ ว่าจะต้องมีการสอบ ทดสอบความรู้ทางด้านภาษาสวีเดน ทดสอบความรู้ทางด้านสังคม ตอนนี้ยังไม่ได้สอบเพราะอะไรคะ เพราะเขายังทำข้อสอบไม่เสร็จเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ได้สอบเพราะเขาทำข้อสอบไม่เสร็จ แต่ถ้าเราจะรอให้เขาออกข้อสอบเสร็จแล้วถึงจะเตรียมตัวจะทันไหมคะ ที่ Magrood มาทำข่าวให้เนี่ย เราจะได้ตื่นตัวนะคะ ถ้าต้องการที่จะเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมเนี่ยนะคะ ในการเรียนภาษาแนะนำนะคะ ลงทุนกับภาษาตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ลงทุนกับภาษาตั้งแต่วันนี้เลย เพราะว่าไม่ได้ใช้เพื่อที่จะสอบ เท่านั้นนะคะ แต่ใช้ในการ หางาน คือภาษามันคือใบเบิกทางอันนี้ คนที่คนที่ฉลาดเขาเรียนภาษามาตั้งนานแล้วค่ะ แต่คนที่ เฉื่อยนะคะ ไม่ได้บอกว่าไม่ฉลาดนะคะ คนที่เฉื่อยคือไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ จนรัฐบาลเขามากระตุ้นบังคับว่าในอนาคตจะต้องมีการสอบทดสอบความรู้ทางด้านภาษา แค่นั้นยังไม่พอต้องทดสอบความรู้ทางด้านสังคมด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะเตรียมความรู้ทางด้านภาษา Magrood แนะนำเลยนะคะ เล่มแรกแนะนำเล่มนี้ค่ะ หนังสืออารมณ์ดีสีฟ้าจะทำให้คุณรู้สึกว่าภาษาสวีเดนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อันนี้ Magrood มีขายนะคะ ขายดีมากแล้วก็รีวิวดีมาก ยังไม่มีเวลามาเอารีวิวของนักเรียนคนอื่นมาให้ฟังนะคะ นอกจากนี้นะคะ เล่มนี้คือควรที่จะมีควรที่จะมีจะได้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำเนียงจะได้ดีด้วยสองส่วนนี้สำคัญนะคะ รู้ grammar แล้วก็สำเนียงดี มีประโยคสำเร็จรูปดูขนาดเล่มนะคะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอ ถ้าอยากจะได้ไวยากรณ์อยากจะแต่งประโยคเองได้ แนะนำต่อ อันนี้ Magrood บอกแล้วนะคะ อย่าหาว่าไม่บอกนะ แล้วความพิเศษของการเรียนกับ Magrood ก็คือว่า คุณจะไม่ได้ภาษาอย่างเดียว แต่คุณจะได้มารยาทสังคม ได้สังคมสวีเดนนะคะ ได้เรื่องกฎหมายสวีเดนได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะอะไร เพราะอันนั้นคือสิ่งที่ Magrood ทำเป็นประจำนะคะ Magrood มาที่นี่ในฐานะที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน สนใจเป็นพิเศษคือสนใจเรื่องภาษาและวัฒนธรรมนะคะ โอเค ถ้าอยากแบบว่าลงเรียนที่เดียวแล้วคุ้มได้ทุกอย่างเลยก็รีบตัดสินใจ ไปต่อนะคะ Tidöavtalet คนไทยคนอื่นๆ หรือคนต่างชาติคนอื่นๆ มีผล เราได้รับผลกระทบ ต่อไปไปดูเขาบอกว่า att införa en kravbaserad integrationspolitik där det som långvar, där den som långvarigt befinner sig i Sverige ska ta ansvar för att bli en del av det svenska อันนี้จังๆค่ะ ใครอยากอยู่สวีเดนนานๆคะ อยู่สวีเดนนานๆนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาจะ ดำเนินนโยบายการ ย้ายถิ่นฐานนะคะ เขาจะดำเนินนโยบาย ที่จะต้อง kravbaserat krav แปลว่าข้อเรียกร้องข้อบังคับนะคะ คือ การที่เรา integration แปลว่าบูรณาการ บูรณาการ หลายคนฟังแล้วอาจจะงง บูรณาการหมายความว่าการรวมผสมผสานเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เขาบอกว่าคนที่อยู่ที่สวีเดนเป็นเวลานาน långvarigt befinner sig i Sverige คนที่อยู่ประเทศสวีเดนเป็นเวลานานเนี่ยนะคะ จะต้องรับผิดชอบ ta ansvar ฟังนะคำว่า ska ska ta ansvar แปลว่าจะต้องรับผิดชอบ ska เนี่ย ในบริบทกฎหมายมันคือการบังคับนะคะ คนที่อยู่สวีเดนนานๆจะต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบเรื่องอะไร รับผิดชอบ för att bli en del av det svenska รับผิดชอบเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสวีเดน ซึ่งประเทศสวีเดนเนี่ยนะคะ ดีอย่างหนึ่งมีดีหลายอย่างค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเราคือ เขามีการเรียนการสอนภาษาสวีเดนให้ฟรีนะคะ แต่ปัญหาที่คนไทยไปเรียน หลักสูตรฟรีก็คือว่าครูเขาสอนเป็นภาษาสวีเดน แล้วเขาแบบถ้าเราไม่ได้เริ่มเรียนจากระดับ A ซึ่งมีน้อยมากที่จะได้เริ่มเรียนจากระดับ A นะคะ ส่วนใหญ่คนไทยนะคะจะเริ่มที่ระดับ C ใครโชคดีหน่อยได้เริ่มที่ระดับ B นะคะ คือถ้าเราไปตกอยู่ที่ C นะคะ เราก็จะไม่ได้พื้น เราจะไม่ได้พื้นมานะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยที่เรียน เอส เอฟ อี โดยไม่มีตัวช่วยเนี่ยจะเครียดมากนะคะ ร้องไห้ไปหลายราย แล้วคนที่เรียน เอส เอฟ อี ควบคู่กับการเรียนภาษากับ Magrood เนี่ยนะคะ จะเรียนอย่างมีความสุข เพราะว่า หนึ่ง รู้ก่อนที่จะไปเรียนแล้วนะคะตำราเล่มนี้นะคะ นักเรียนบอกมาว่าใช้ได้ถึงระดับ D แต่ Magrood คิดว่าอันนี้ใช้ได้ถึงระดับ เอส เอฟ อี C กับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ D มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ D ที่เล่มนี้ไม่ครอบคลุมนะคะ ถ้าจะให้ครอบคลุมต้องเอาเล่มเล่มเขียว นะคะ อันนี้แนะนำเลยใครที่อยากเรียน เอส เอฟ อี นะคะ คือรัฐเขามีให้แล้ว ตอนนี้เขามีให้เรียน เอส เอฟ อี ฟรี ไปเรียนค่ะ แล้วก็มามาลงคอร์สอันเนี้ย คอร์สเสริม แค่ สามพันห้าร้อย ปีนี้ สามพันห้าร้อย ปีหน้า สี่พัน กว่านะคะ โอเคนะ คอร์สเสริมของ Magrood เนี่ย ราคามันแค่ สามพันห้าร้อย นะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะประหยัดเวลาเรียน เอส เอฟ อี ไปเยอะมาก แล้วคุณจะทำงานได้เร็วขึ้น แค่นั้นก็คุ้มแล้วค่ะนะคะ โอเคนะ แล้วนอกจากนี้คุณยังจะได้ติวการบ้านด้วย จะได้ไม่ต้องนั่งเครียดคนเดียว โอเคไหมคะ ถ้าโอเคเขียนอคอมาถ้าเข้าใจ ไปต่อนะ ต่อไปนะคะ จะ มีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากขึ้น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  โอเคไหมถ้าโอเค ถ้าเข้าใจเขียนขอจอมาทีค่ะ นะ ต่อไปเขาบอกว่า att komma till rätta med skuggsamhället ก็คือเขาจะแก้ไขปัญหาสังคมเงา หมายความว่ามันมีสังคมในระบบแล้วก็สังคมนอกระบบ พวกงานดำงานมืดนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะนะคะ จบละ อันนี้คือเรื่อง นโยบาย นะคะ การย้ายถิ่นฐานเข้ามาอย่างสวีเดนเขาจะเข้มงวดมากขึ้น แล้วโดนกระทบไปทั่วนะคะ คิดง่ายๆว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อ ไม่มีหรอกที่เขาจะแบบ เออ อันนี้ไม่เอาอันนี้เอา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ทราบข่าวใช่ไหมคะ Magrood ทำคลิปสั้นๆ แล้วว่าเขาจะให้ปรับคนที่จะขอวีซ่าทำงาน อย่าตื่นตระหนกตกใจฟังให้ดีนะคะ วีซ่าทำงานเขาจะบังคับว่าจะต้องมีรายได้เนี่ยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันเท่าไหร่ Magrood จำไม่ได้นะคะสองหมื่นเจ็ดพันกว่า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขากำหนดรายได้อย่างน้อยแค่ หมื่นสามพัน สมัยก่อนคนไทยก็เลยเอาญาติหรือเอาคนรู้จักมาทำงานที่นี่ง่ายขึ้น เพราะว่าเงินเดือน หมื่นสามพัน นะคะ พอจ่ายไหว แต่ตอนนี้พอปรับเงินเดือนขึ้นเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน คนไทยที่สวีเดนหลายคนแบบรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมเขาได้เยอะกว่าคนในสวีเดนอีก หุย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  คุณมีจิ๊กซอว์หนึ่งชิ้น คุณมอง คุณมองจิ๊กซอว์ของคุณหนึ่งชิ้น Magrood ขออนุญาตมาให้จิ๊กซอว์ชิ้นอื่น คุณเห็น คุณอาจจะเห็นสีเทาบอกว่า อุ๊ย มันสีเทาว่ะ ทำไมแบบคนที่อยู่เมืองไทยจะได้เยอะ ไม่ นโยบายนี้เขาออกมากระซิบให้อยากฟังมะ อันนี้คือวิเคราะห์เฉยๆภาษาชาวบ้าน ถ้าอยากฟังเขียนยอยักษ์มา จะบอกให้ว่าทำไม อ่ะ เขียนยอยักษ์มานะคะ Magrood ไม่เห็นคอมเมนต์ อยากฟังไหมเอ่ย อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก อ่า ถ้าอยากฟังเขียนยอยักษ์มานะคะ Magrood จะได้บอกให้ นะ คนที่เขียนคอมเมนต์มาเนี่ย Magrood ไม่ได้โกรธเลยนะคะ รู้สึกดีใจมาก ขอบคุณมาก ชอบมาก มีคนเขียนคอมเมนต์มาว่า เฮ้ย Magrood ต้องชัวร์ก่อนนะ ถึงมาบอกต่อเนี่ย ไอ้เงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย คนในสวีเดนยังไม่ได้ คือชัวร์แน่นอนนะคะ ขอบคุณที่ทักมา อันนี้เป็น เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ Magrood ดีใจและภูมิใจมาก ที่คนไทยยุคใหม่เนี่ยนะคะ ต้องขอหัวใจให้ ให้เพื่อน เพื่อนคนนี้เนี่ยค่ะ ที่เขาทักมาว่า Magrood ต้องชัวร์ก่อนนะ ถึง ถึงมาเผยแพร่ต่อนะคะ ดีมาก อยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้นะคะ คือในยุคที่ใครๆก็ตั้งตัวเป็นครู ในยุคที่ใครๆมีสื่อเป็นของตัวเองนะคะ เราจะต้องมีทักษะแบบนี้เลยนะคะ ต้องตั้งข้อกังขา ต้องกล้าที่จะตั้งข้อกังขานะคะ ตั้งข้อสงสัยนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะ โอเค อ่า เรื่องไอ้เงินเดือนเนี่ยนะคะ สอง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆเนี่ย มันเป็นเงินเดือนที่เขา กำหนดว่าถ้าจะเอาคนต่างชาติเข้ามาทำงาน คือหมายถึงว่าถ้าจะขอวีซ่าทำงาน ขอใบอนุญาตทำงานมาเนี่ยนะคะ เหตุผลเพราะว่า เขาไม่ต้องการแรงงานไร้ฝีมือ ถ้าฟังแล้วอย่าน้อยใจนะ ระดับของแรงงานเขาจะมีแรงงานมีฝีมือ นะคะ แรงงานมีฝีมือระดับสูง แล้วก็แรงงานไร้ฝีมือ คำว่าแรงงานไร้ฝีมือไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งในงานของเรานะคะ แต่หมายความว่า อ่า งานที่ใช้แรงงานไม่ได้ใช้การศึกษาสูง นะคะ ฟังอีกรอบนะ ที่เขาตั้งกฎเกณฑ์อย่างนี้ เพราะเขาต้องการกีดกันแรงงานไร้ฝีมือ เขา ไม่ได้ต้องการ แรงงาน เขาไม่ต้องการคนงาน เพราะว่า สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะคะ คือถ้าคนไทยสมมติว่าจะจ้างคนไทยร้านอาหารไทยที่นี่ใช่ไหม อยากจะจ้าง พ่อครัวแม่ครัวกุ๊กพนักงานเสิร์ฟหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ โอ้โห ถ้าเงินเดือนขั้นต่ำ สองหมื่นเจ็ดพัน จ้างคนในประเทศจะดีกว่าไหม จ้างคนในสวีเดนจะดีกว่าไหม มันจะง่ายกว่าเอาคนมาจากเมืองไทยไหมนะคะ เขาไม่อยากจะให้เอาแรงงานไร้ฝีมือ อันนี้ Magrood ไม่ได้หมายความว่าคนเป็นกุ๊กไร้ฝีมือนะคะ แต่บริบทของกฎหมาย บริบทของตลาดแรงงานเนี่ยนะคะ โอเคนะ แล้ว ที่สวีเดนตอนนี้ที่เขาต้องการเขาต้องการแข่งขันเขาต้องการเหมือนกับจะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของ Magrood เองนะคะเคยได้ยินคำว่าสมองไหลไหมคะสมองไหลคือเขาต้องการแรงงานที่มีทักษะสูงคือเขาต้องการคนที่ทำงานระดับ ระดับผู้บริหารระดับที่จบปริญญาตรีขึ้นไปปริญญาโทปริญญาเอกคนที่แบบว่าจบระดับสูงเนี่ยสวีเดนต้องการจะดึงให้เขามาที่นี่เพราะฉะนั้น นะคะการที่เขากำหนดเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน เป็นขั้นต่ำเนี่ยนะคะ คนที่ทำงานตำแหน่งสูงๆอย่างนี้เนี่ยเงินเดือนเขาเกินนั้นอยู่แล้ว นะคะเงินเดือนเขาเกินนั้นอยู่แล้วแต่คนที่ทำงานที่ เป็น ลูกเป็นเขาเรียกว่าคนงานหรือว่าไม่ได้จบมาสูงเงินเดือนเนี่ยยากที่จะถึงตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นที่เถียงๆกันมาทางทางช่องทางต่างๆเนี่ยนะคะเรื่องว่าคนสวีเดนยังคนที่อยู่สวีเดนยังได้ไม่ถึงนะคะโอเคนะอันนี้เป็นเรื่องวีซ่าแล้วเขาบอกว่าการต่อคนที่อยู่แล้วแล้วจะต่อใบอนุญาตทำงานจะต่ออายุใบอนุญาตทำงานจะต่อวีซ่าทำงานเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้เกณฑ์ใหม่นะคะแล้วเขาประเมินออกมาแล้วว่ามีคนที่จะได้รับผลกระทบจากกฎนี้เนี่ยประมาณยี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือ คนที่ เป็น แรงงานที่ไม่ได้จบสูง นะคะโอเคไปต่อไปต่อเมื่อกี้ Magrood ให้เหตุผลไปแล้วนะว่าคนไทยที่นี่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปอิจฉาเขาว่าทำไมเขาได้แบบว่าขั้นต่ำตั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน มันไม่ใช่ว่าเขาได้มันเป็นเกณฑ์ที่สวีเดนกำหนดมันเป็นเกณฑ์ที่ทำให้นายจ้างต้องมาคิดชั่งใจอีกหลายตลบว่าโอ้โห เอาคนมาจากต่างประเทศเอาคนมาจากเมืองไทยเนี่ยมาทำงานที่นี่ ค่าจ้างขั้นต่ำก็มี สองหมื่น กว่านะคะซึ่งสวีเดนปกติสวีเดนไม่มีค่าจ้างขั้นต่ำนะคะขึ้นอยู่กับสาขา ค่าจ้างตั้ง สองหมื่น กว่า ก่อนภาษีนะคะ ต้องทำเอกสารยากอีกนู่นนี่นั่น นะคะทำให้นายช่างนายจ้างชั่งใจหลายตลบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคนที่อยู่สวีเดนมองให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ค่ะคือโอกาสที่ที่เราจะได้งานทำมันก็ง่ายขึ้นนะคะที่ประเทศสวีเดนนะคะไม่มี ไม่มีค่าจ้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดใครงงถ้างงเขียนงองูมาค่ะว่าอ้าวทำไมเมื่อกี้เพิ่งบอกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วทำไมตอนนี้บอกว่าไม่มี สองหมื่นเจ็ดพัน นั่นนะคะคือกรณีที่จะขอวีซ่าทำงานมาที่นี่แต่คนที่อยู่ที่นี่คนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่มาด้วยใบอนุญาตอยู่อาศัยคนละอันกันนะคะใบอนุญาตอยู่อาศัยเขาเรียกว่า uppehållstillstånd เราย้ายติดตามคู่รักมามาด้วยความรัก นะคะซึ่ง เราโชคดี โชคดีอย่างหนึ่งคือตอนที่เราขอวีซ่าที่จะมาอยู่กับแฟนใบอนุญาตอยู่อาศัยมาอยู่กับแฟนเนี่ยเกณฑ์เขาคือง่ายๆ คือให้แฟนเราเลี้ยงเราได้นะคะเราก็อยู่ไป แล้วถ้าเราจะทำถาวร Magrood จำกฎไม่ได้ ใครจำกฎได้บ้าง เดี๋ยวมาทำไลฟ์ใหม่ให้ดีกว่า แต่ว่าขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือตอนที่จะขอมาอยู่เนี่ยนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะสองปีเนี่ยก็คือให้แฟนเราเลี้ยงนะคะพออยู่ไปสักพักไปต่อก็คือแฟนก็ยังต้องเลี้ยงได้อยู่ แต่ถ้าเราจะทำถาวรนะคะ ถ้า Magrood จำไม่ผิดเนี่ยคือเราต้องเลี้ยงตัวเองได้นะคะ แล้วมันก็จะมีเกณฑ์ว่าให้สอบ อันนั้นเป็นเกณฑ์ในอนาคต เดี๋ยวกดติดตามไว้นะ กดติดตามไว้แล้ว Magrood จะมาทำไลฟ์ให้ โอเคนะคะ Magrood ความจำไม่ดี คือแบบว่ามาทำไลฟ์เนี่ยอธิบายให้ได้ แต่ถ้าจะถามย้อนกลับไปจำไม่ได้นะคะ โอเค ไปต่อถึงเรื่องไหนละ ถึงเรื่องเหตุผลว่า อ่ะเรื่องประเทศสวีเดนไม่มีค่าจ้างขั้นต่ำนะคะสวีเดนไม่มีอ่าค่าจ้างขั้นต่ำแล้วหลายคนก็มาเถียงกันว่า อุ้ยทำงานสายนี้ถึงหรือไม่ถึงอย่างเงี้ย คือ เขาให้ตลาดแรงงานเป็นตัวกำหนด คือองค์กรนายจ้างกับองค์กรลูกจ้างเนี่ย เขาจะทำข้อตกลงกันเองว่า เอ๊ะ เงินเดือนแรกเข้าเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ในสาขาอาชีพนี้ด้วยเหตุนี้แต่ละอาชีพเนี่ยนะคะ ก็เลยได้รายได้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เคยได้ยินคำว่า kollektivavtal ไหมคะ kollektivavtal มันคือข้อตกลงเหมารวมเกี่ยวกับสภาพการจ้าง นายจ้างที่นี่ Magrood ไม่แน่ใจวันนั้นทางไทยไวส์เชิญวิทยากรมาบรรยาย เขาบอกว่ามีประมาณ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ของบริษัทห้างร้านต่างๆนายจ้างที่นี่ที่เขาเซ็นสัญญาเซ็นข้อตกลงเหมารวมเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ซึ่งข้อตกลงตรงนี้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ข้อตกลงเหมารวมเกี่ยวกับสภาพการจ้างคือเหมาสาขานี้นะคะ งานด้านนี้ แล้วก็มันเป็นเรื่องสภาพการจ้างด้วยเรื่องเงื่อนไขสวัสดิการเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทางรัฐบาลสวีเดนไม่ได้มากำหนดค่าจ้างขั้นต่ำเหมือนหลาย ๆ ประเทศนะคะ เขาให้ตลาดแรงงานให้องค์กรนายจ้างและองค์กรลูกจ้างตกลงกันเอง แล้วมันก็จะมีบริษัทอยู่หลายบริษัทที่ไม่ได้มีไม่ได้เซ็นสัญญา ไม่ได้เซ็นข้อตกลงเหมารวมตรงนี้ อย่างเช่นบริษัท Magrood เป็นต้นนะคะ บริษัท Magrood เป็นบริษัทที่มีพนักงานแค่ Magrood คนเดียวกับครูกิ๊กทำบ้างนิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ทำข้อตกลงตรงนี้นะคะที่จะยึดที่จะยึดตาม มีโทรศัพท์แทรก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว Magrood มาไลฟ์ให้ฟังอีกรอบนึงเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าชนิดต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้รู้ข้อมูลมันก็จะง่ายนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์โอกาสหน้าจะมาไลฟ์ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าชนิดต่างๆนะคะ อย่าลืมในอนาคตในอนาคตเขาจะกำหนดกฎเกณฑ์เข้มงวดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่สายยังไม่สายเกินไปนะคะ มาเรียนภาษาสวีเดนค่ะ ไปเรียนที่ เอส เอฟ อี เรียนฟรี แล้วก็ถ้าอยากจบเร็ว อยากทำงานได้เร็ว อยากพร้อมที่จะออกสู่ตลาดแรงงานเร็วนะคะ แนะนำให้มาเรียนมาเรียนกับ Magrood นะคะ จะไปเรียนกับที่อื่นก็ได้ไม่ว่านะคะ แต่ถ้ามาเรียนกับ Magrood เราจะได้ความรู้ภาษา เราจะได้มารยาทนะคะ เราจะได้วัฒนธรรม เราจะได้กฎหมายนะคะ ได้หลายอย่าง ลงที่เดียวนอกจากนี้ถ้าใครเรียนไวยากรณ์ได้ติวการบ้านด้วย ลูกโทรมาละ ขออนุญาตลาก่อน เดี๋ยววันหลังมา